สวัสดีครับหนุ่มโอ๋ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูน้ำนะ ขึ้นมาจะถึงหน้าบ้านเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงใกล้ๆก่อนนะครับ นี่เลย <laughs> จะถึงหน้าบ้านเราแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะ อันนี้ อันนี้ไปไม่ได้แล้วนะฮะ มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้ละ นะ รถกระบะได้อย่างเดียวนะ ทั้งสองฝั่งนะ ตอนนี้มาจบกันละ ทีนี้ก็ คืนนี้น่าจะถึงหน้าบ้านเรานะครับ ก็ กระสอบทรายต้องมาแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงปากทางนะ ทางเข้าบ้าน น้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้ำขึ้นมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลย หลบ นี่นะครับ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านเรานี่เองนะ ตอนนี้น้ำขึ้นสูงเป็นผิดปกตินะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเข้าบ้านหลังนี้นะ นะครับ อันนี้ถือว่าขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกที่หนึ่งนะครับ มันซึมค่ะ โอ้ นี่ก็ไหลแรงมากนะ ไหลแรงมากขึ้นสูง ปกติน้ำน้ำเส้นนี้จะไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นสูงเป็นประวัติศาสตร์ <laughs> เขาก็ปล่อยน้ำมาปล่อยออกมาจากเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะน้ำขึ้นสูงเยอะเลย นะ เราจะไปดูตรงวังหมื่นไหมลูก
ไม่รู้
ฮะ ไปไหม ไปวังหมื่นไหม ไกลอยู่นะ
ไม่ไปละ
เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่ออีกมุมอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะ ตกทั้งวัน ตรงนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ เมื่อเช้ามาดูยังขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่แต่ณตอนนี้นะครับประมาณ ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ น้ำขึ้นสูงมาก ถ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นบ้านเราก็คงอยู่ไม่ได้นะก็คือ กระสอบทรายต้องมานะ อยู่ข้างหน้านะครับ มองไปซ้ายมือนี้จะเป็นทะเลแล้วนะครับ น้ำนะครับ น้ำซ้ายซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวานะเป็นทะเลแล้วนะ เนี่ยนะ ปิดทางเข้าหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ข้างหน้าเราก็ ก็คงไปไม่ได้นะ รถกระบะรถกระบะไปได้นะ อันนั้นใช่รถเก๋งไหม รถเก๋งไหม
มองไม่เห็น
ลงลงจากรถแล้วนะ <laughs> โอ้เขายังฝืนไปอยู่นะ ไม่ได้แล้วนะครับดูนะฮะ <laughs> เราเราไปไม่ได้นะ น้ำเข้าเครื่องนะ ไปไม่ได้นะครับ ต้องได้กลับรถนะครับ นู่น ดูน้ำนะฮะทั้งสองฝั่งนะน้ำเป็นทะเลหมดแล้วนะครับ ดูรถคันนั้นน่าจะเป็นรถรถรถเก๋งใช่ไหม
อือฮึ
คงจะไปต่อไม่ได้นะลงลงจากรถมาแล้วนะ ดูเขาจะขอความช่วยเหลืออะไรไหม ของเรา ถ้าไปมากกว่านี้ก็คงต้องเดินไปแล้วนะ น้ำลึกมากนะครับ อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านของเราอีกด้านหนึ่งนะครับเข้าได้สองฝั่งนะ ฝั่งนี้จะเป็นอ่าทางแดงนะเป็นถนนแดงถนนลูกรังนะครับ ตอนนี้ ที่ผมยืนอยู่ก็ประมาณครึ่งแข้งนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าไปอีกหน่อยก็ลึกลงเรื่อยๆนะฮะ เขาลงจากรถมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อได้ไหม ทั้งสองฝั่งนะจะเป็นน้ำน้ำขึ้นแล้วนะปกติตรงนี้เป็นทุ่งนานะ ไปไม่ได้นะต้องกลับสถานเดียว โอ้โอ้ ไม่ได้นะครับโอ้โอ้โอ้ <laughs> ไปต่อไม่ได้นะล้างล้อแล้ว ล้างล้อก่อน ไปต่อไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ บ้านของใครนะครับที่ น้ำท่วมบ้าง ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับวันนี้หนุ่มโอ๋ ชาแนลนะครับขอลาไปก่อนโชคดี หนีจากน้ำท่วมทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ